สวัสดีครับผมตั้มจากช่อง สาม naTTT นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการนำหุ้นตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมพูดถึงเรื่องของคอมเซเว่นเซเว่นไปแล้วนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือบริษัท Synnex นะครับ บริษัท Synnex คืออะไรคือบริษัท Synnex คือเป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าประเภท ไอ ที นะครับ แล้วก็เข้ามาขายโดยอาจจะผ่านตัว dealer ต่างๆนะครับ เหมือนกับเป็นร้านค้าส่งนะครับ แล้วทีนี้ ก็ในช่วงที่เขาเจอโควิดนะครับ กลายเป็นว่า demand ความต้องการสินค้าไอทีในตอนทำ work from home นะครับ มันพุ่งสูงมากขึ้นทำให้ อยู่ดีบริษัทเขาอ่ะมีกำไรเพิ่มขึ้นอยู่หก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันแบบ ระเบิดนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องการไมค์ต้องการกล้อง ต้องการคอมพิวเตอร์ อะไรต่างๆนะครับ มันทำให้ยอดขายก็เพิ่มขึ้นทีนี้ มันก็บวกกับว่าในฝั่งของตัวที่ Apple มันจะเปิดตัวตัว iPhone นะครับ ก็เลยทำให้พวกสินค้า ไอ ที ที่เป็นพวก Accessory แล้วก็ตัว iPhone เนี่ยได้รับอานิสงส์ทำให้สัญญาณมันดีขึ้น ทีนี้ผมก็เลยลองมาดูที่ฝั่งของกราฟดูว่ามันเป็นยังไงเนาะมันน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ปึ้ง สิ่งแรกที่ผมเห็นนะครับก็คือว่า มีการเข้าซื้ออย่างรุนแรงนะครับ มีการเข้าซื้อมาสี่แท่งแล้วทำให้ราคามันดีขึ้นจาก ประมาณ สิบสอง บาทนี่ขึ้นไป สิบสาม บาทลงปึ้งเลย ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ถ้ามองมุมนึงก็เป็นแบบมันอาจจะเป็นแบบ การเก็งกำไรครั้งใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูกันว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ ถ้าดูจากฝั่งนี้ ผมว่า ถ้า ตอนที่เราถืออยู่แล้วได้กำไรอ่ะ ขายได้นะ แต่ถ้ายังไม่ได้ซื้อถ้าจะเข้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้ายังไง ถ้าดูในฝั่งของกราฟนะครับ จะเห็นว่าในฝั่งนี้มันก็เป็นกราฟทรงๆมาตลอดนะ กราฟทรงๆมาตลอด ซึ่ง ยังมองไม่ออกนะว่า จะขึ้นต่อหรือ จะดักหัวลง อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูในฝั่งของ ผลประกอบการดีกว่า ผลประกอบการนะครับของตัว Synnex ก็จะเป็นแบบ อ่าไม่ถือว่าแย่ แต่ก็ไม่ถือว่าดี ก็รู้สึกว่าเอาตัวรอดได้มาตลอดนะ ถ้าพูดถึงนะ ฝั่งหนี้สิน ผมมองว่าหนี้สินเขาเยอะเลยนะ อยู่ที่สอง สองจุดห้าสาม สองจุดหกสาม พวกนี้ ถือว่า สูง แต่ว่าในฝั่งของพี่พี่ต่ำ <laughs> คือแบบประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด แต่ว่ายอดขายมันก็ไม่โตเท่าไหร่อ่ะ ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงจะถือยาวๆ ผมคิดว่ามันไม่ใช่หุ้นที่จะถือยาวเป็นพวก วี ไอ ได้นะ แต่ถ้าเป็นเก็งกำไรผมว่าน่าจะเข้าทำได้อยู่ อ่ะ โอเค เรามาดูฝั่งของกราฟกันดีกว่า กราฟนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันเช็คเป็นวันหรือเปล่านะ โอเค เป็นวันแล้ว ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือตอนนี้มันตัดแล้ว ในส่วนของนี้ ส่วนที่เส้นสีเขียวตัดแล้ว มันถึงว่าราคาตอนนี้มันจะเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ขาขึ้นช่วงนี้มันจะขึ้นยาวได้ขนาดไหน อ่า ขึ้นยาวได้ขนาดไหน เพราะว่าตรงของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันมาตัดที่เส้น เจ็ดสิบ แล้วมันพุ่งขึ้นแล้วแสดงว่ามันพร้อมที่จะทิ้งตัวลง ทิ้งตัวลงได้ทุกเมื่อนะ ทุกเมื่อนะ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ แล้วก็วอลลุ่มการซื้อขายก็ถือว่าสูงอยู่ ถ้าผมมองกราฟอย่างเงี้ย ถ้าเปลี่ยนเป็น หกสิบ นาทีนะ ถ้าผมมองกราฟ หกสิบ นาทีอย่างเงี้ย ผมมองว่าเขาน่าจะเล่นข่าวไปเรื่อยจนกว่าจะถึงใกล้ๆในการเปิดตัว iPhone นั่นแหละ อาจจะเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรได้ ถ้าจะเข้านะ โอเค ถ้าจะเข้านะครับ ผมขอใช้คำว่าระวังตัวหน่อยแล้วกัน หุ้นตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นการลากเมาขึ้นไปแล้วก็เชือดก็ได้ เพราะว่ามันเล่นตามข่าวตัว Synnex ถ้าดูแนวรับแนวต้านนะ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ย เท่าไหร่ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แนวรับอยู่ประมาณ สิบสอง บาทนะ แล้วผมดูผิดป่ะเนี่ย ขอแป๊บหนึ่ง โอเค ผมดูผิด แนวรับอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ สิบเอ็ด บาท ตัวนี้เยอะกว่านะ เยอะกว่าราคาเยอะกว่า แล้วแนวต้านล่ะ แนวต้านอยู่ที่ สิบสาม บาท ราคาวันนี้เลย สิบสาม บาท สิบสาม บาท เก้า ไม่ใช่เก้า สิบสาม บาท แปดศูนย์ อ่า สิบสาม บาท แปดศูนย์ นะ ซึ่งถ้าหากถามผมว่าจะเข้าจริงๆ คุณต้องเข้าแถวแถว สิบสอง บาทเลยนะ สิบสอง บาท แถวเนี้ย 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 สิบสอง บาท หกสิบ นะ เข้า สิบสอง บาท หกสิบ สิบสอง บาท ห้าสิบ แถวแถวเนี้ย สามแท่งนี้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ สามแท่งนี้ เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่เก็งกำไรแล้วก็เล่นตามข่าวอ่ะ คุณต้องเข้าเร็วจริงๆนะ ผมก็เลยว่าถ้ามันไม่ได้ราคาเนี้ย ก็อย่าไปเล่นมัน เพราะว่ามันไม่ใช่หุ้นที่แบบเราจะสามารถถือกินปันผลหรือเป็นสาย วี ไอ ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เข้าประมาณนี้นะ เข้าประมาณสิบ สิบสองบาทหกสิบ สิบสองบาทห้าสิบ สิบสองบาทเจ็ดสิบ ประมาณนี้ สามแท่งเนี้ย แถวแถวเนี้ย ถ้าจะเข้านะ ถ้าจะเข้าจริงๆนะ โอเค ต่อมาเรามาดูฝั่งของ อ่า ตัว ไอ เอ Consensus นะครับ ราคาที่เขาให้เป้าหมายนะ มัน มันทะลุไปแล้วอ่ะ เขาให้อยู่ที่ สามสิบสามบาทเก้าสิบหก ตอนนี้ก็ สิบสามบาทหกสิบ แล้วอ่ะ อ่า ถือว่า ระวังหน่อยแล้วกัน ระวังหน่อยแล้วกัน เป็นหุ้นที่ เข้าเก็งกำไรได้ แต่ว่าต้องเข้าเร็วออกเร็ว แล้วก็ ถ้าไม่ได้ราคาที่ ผมพูดเมื่อกี้ ก็อย่าไปเข้ามัน อย่าไปเข้ามัน เดี๋ยวเราจะเป็นแมงเม่าให้เขาเชือดเอานะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ